จัสตินจัสตินไปใส่แล้วเนาะมาแต่งตัวมาแม่ออกข้าหมานะนายแบบข้าหมา เลี้ยงหมาอยู่มาซอยมาซอย มาซอยถือมาซอยถืออีกเอ็นหนึ่ง เอาน้ำออกเด้อ เวเดอร์เนี่ยเดี๋ยวนี้แห่แห่แล้วก็สงน้ำพระ ออกมาเด้อมาเด้อ โอเคโอเคโอเคถือรถ โอเคมาอย่างเรามามาไม่ไม่หล่น โอ้ โห ทั้งหิวทั้งโห หิวน้ำโหน้ำ เอามาเด้อมาน้ำมายางน้ำกันมาดิ พอแล้วพอแล้วพอพอแล้วพอ
นี่คือขบวนแห่นางสงกรานต์วัดพระพุทธิวงศมุนีนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอากองตีแล้วมากองอ่ะลองลูดลองสะบัดกองดู
ครับหรือว่าปี สองพันสิบสอง ครับ
เอา เลยกอง การบุกการบุกที่การสังการที่การที่สังการที่
ดรสินเย็นเป็นผู้ให้เสียง
กระเป๋าไปแล้วไปน้ำเด้อ
และบรรยายครับ พร้อมทั้งภาพด้วย
การบุกการที่สังการที่ ที่ การการคือการคือโอเค การเนี่ย โอเคทั้งหาเด้อผู้ที่รับรับทั้งหาเด้อ